กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่าน สมาชิกวุฒิสภาทั้งสามท่านนะครับ ที่ได้กรุณาให้ข้อสังเกต ให้คำแนะนำแล้วก็มีข้อสงสัย ว่า เรา ทำงาน กันอย่างไร นะครับ ผมขออนุญาตสรุป สัก สามสี่ประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้อภิปรายไว้ ประเด็นแรกเนี่ยเรื่อง ข้อเสนอแนะสามประการ เราเห็นด้วย เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะท่านพลเอกพลสง่าเนตร ท่านให้ไว้ในเรื่องกลุ่มเป้าหมาย ตรงกับที่ท่านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร ได้กรุณา ให้คำแนะนำไว้ ในตอนท้ายเช่นเดียวกัน กลุ่มเป้าหมาย มีหลากหลาย มีคนหลายวัย มีคนหลายอาชีพ การทำงานของอนุกรรมาธิการและทีม นักวิชาการรวมทั้งเครือข่าย ตระหนักดีในเรื่อง เหล่านี้ ว่าเราจำเป็น ที่จะต้องออกแบบ เนื้อหา วิธีการที่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย เราจำเป็นที่จะต้องขยายกลุ่มเป้าหมายลงไปทั้งใน Gen Z ทั้งในกลุ่มข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือพลเรือน นะครับอันนี้ เราตระหนักดี ส่วนวิธีการนั้น ผมคิดว่า ไม่พ้น เรื่องของการ พูดคุย เรื่องของการ ทำความเข้าใจ เรื่องของการเปิดใจกว้าง ที่จะเรียนรู้รับ ใน สิ่งที่ คนอาจจะมองเห็นไม่เหมือนกัน รู้สึกไม่เหมือนกัน เราคงไม่สามารถทำให้ คนในวัยหนึ่ง รักพระเจ้าอยู่หัว เหมือนหรือเท่ากับที่เรารัก แต่เราทำให้ เขา อยู่ในประเทศไทย ที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่เป็นศูนย์รวมดวงใจของพวกเราได้ เขาอาจจะมีวิธีการ แสดงออกที่ไม่เหมือนเราแสดงออก แต่เขาก็ยังรัก และจงรักภักดีเหมือนกับเราแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกแบบเรา การแสดงออกแบบดูหมิ่นจาบจ้วงคุกคาม เราก็รับไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการสื่อสารกับพวกเขาเป็นสิ่งที่คณะอนุกรรมาธิการและทีมงานให้ความสำคัญและพยายามที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้เกิดการพูดคุยเกิดการแลกเปลี่ยน และเขากลับไปแล้วเขาเข้าใจ เขากลับไปแล้วเขาสามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นๆอีกได้ ผลสัมฤทธิ์ของโครงการของแนวทางแบบนี้ คือการสื่อสารต่อไปกับคนอื่นๆได้ ไม่ใช่จบเฉพาะเขากับเราในห้องเรียนในห้องสัมมนาบนจอมอนิเตอร์ แต่เราต้องการให้เขากลับไปพูดกับคนอื่นๆอีกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นได้ต่อไปในอนาคต นั่นคือผลสัมฤทธิ์ของการทำงานนะครับ ผมขออนุญาตรับเอาข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ และที่สำคัญคือทั้งประธานเครือข่ายสุจริตสุจริตไทย ท่านธาดาสุเวศิลาก็มานั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ท่านก็ได้ยินได้ฟัง และท่านเป็นเครือข่ายที่สำคัญ ท่านอาจารย์วิริยะและทีมงานทั้งเด็กเยาวชน ทั้งนักวิชาการก็มีโอกาสได้มานั่งฟังในวันนี้ ก็ได้ยินด้วยตัวของท่านเองก็จะสามารถรับเอาสิ่งเหล่านี้ไปดำเนินการต่อ ในนามของคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสพวกเรามานำเสนอ ขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางเครือข่ายสุจริตใจ ขอบคุณทีมงานนักวิชาการของอาจารย์วิริยะ รวมทั้งเครือข่ายภาคเยาวชนที่ได้มาร่วมในการนำเสนอรายงานในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ